ไหน นี่กินตะเกียบกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อยู่กับเรานะคะในช่อง Family สีทับไทยนะคะ วันนี้นะคะ คุณย่าพาหมาน้อยนะคะนำโชคนะคะ มาหาบราวนี่นะคะเหนียวดูหยอกกันนะคะ
โอ้เรานี่ขึ้นขี่แล้วนั่น
น่ารักมากเลยนะคะ
เรานี่ขึ้นขี่แล้วเอ้ยเอ็งมาจากไหน
เออ
เออ
คุณย่าพาหมาน้อยมานะคะ วันนี้นะคะ
เออเอา
นี่ดูเขาหยอกกันนะคะ
เอาเออ
น่ารักมากเลย
เออกัดขาด้วยเออกัดขา
เขาล่าเริงแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ดูท้องป่องเลยนะคะ
สงสัยคุณยายเลี้ยงดี
ท้องป่องเลย
ฮัลโหลครับ
แน่แน่สงสัยจะหอมก๋วยเตี๋ยวพี่จินะคะนี่
<laughs>
อยู่อยู่ครับผม
ใจเย็น
นี่นุชบ่ ของนี่นุชติ โอ้ อยู่อยู่อยู่
ของนุจรี
ครับครับ
<laughs> นุจรีบ้านนะครับ บ่าวนี้
ดูบราวนี่จะเก่งมากเลยนะคะ นี่บราวนี่ดูโอ้บราวนี่มีเพื่อนแล้วนะคะ นี่ ดูเขาโตขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ นี่หมาน้อยนะคะ
หมาน้อยที่ไหน
นี่ไงหมาน้อยตัวเล็ก นำโชค เขาเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่มาอยู่กับคุณย่ากี่วันนะคะ คุณพ่อ
ครับ
ถึงอาทิตย์หรือยัง
ที่ไหน
ได้กี่วันแล้ว
สองสามวัน
สามวันหนึ่ง
อ๋อสามวันนะคะ ดู ดูท้องเขากลางเลยนะคะ กินอิ่มนะคะ นี่ดูขยอกกัดนะคะอ้าว เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ เขาคงจะโตกว่าบราวนี่นะคะ เพราะว่าบราวนี่เป็นหมาพันธุ์เล็กนะคะ โอ้ยบราวนี่ทำไมหยอกแรงจังเลย
ไม่ลงสองคน
ทอดด้วย
แพนด้าทำไมเพชรเด็ด
ค่ะน้องหมานะคะ หลังจากที่หยอกกันกับน้องบราวนี่แล้วนะคะ นี่ ค่ะ นี่เหมือนกันไหมคะ กับน้องบราวนี่นะคะนี่
เหมือนกันเลย
น่ารักมากเลยนะคะค่ะ
อันนี้เสื้อแน่นแล้วนี่ดูสิใส่เสื้อวันนั้นยังใส่ได้เลย
โอ้ วันนี้แน่นแล้วนะคะแสดงว่าอ้วนท้วน
วันนี้แน่นเลยนี่นี่ดูที่ท้องอ่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่อยู่กับคุณย่านะคะ
อ้วน ขึ้นทุกวันเลยนี่มันกินดีเนี่ย
อ๋อกินดีนะคะ นี่รู้สึกว่าจะโตกว่าน้องบราวนี่แล้วนะคะ นี่
อันนี้ลายเสื้อยัง
น้องบราวนี่ยัง
อันนี้ไม่มีท้องอันนี้ท้องใหญ่
น้องบราวนี่ยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ คุณย่า
ชื่อน้องนำโชค
น้องนำโชคนะคะ โอ้จะโตกว่าบราวนี่ของน้องฟิล์มแล้วนะคะ
ชื่อ โบตาโบโบโบเขาเขามองดูสิ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะฝากคะแนนนะคะมาให้คุณย่านะคะ
สมัยสมัยแล้วเขามอง
ค่ะชื่อนิดาวันนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้น้องฟิล์มมอบให้คุณย่าเลยนะคะเพื่อที่จะไปซื้ออาหารนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆที่ช่วยเลี้ยงน้องหมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยายจะเอาไปซื้ออาหารให้กินวันนี้เลย
ค่ะให้เลี้ยงน้องหมาให้คุณย่าไปซื้อยาถ่ายพยาธินะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ด้วยนะคะคุณย่า
ซื้อยาถ่ายพยาธิด้วย มีวัคซีนให้บอก ฮะ
ค่ะ
มีอยู่บอก ฉีดวัคซีนก็ให้ใครกินให้
ให้น้องเฟิร์นนะคะ
ให้น้องหมอเฟิร์นบอก
ใช่ค่ะน้องเฟิร์นนะคะ
เดี๋ยวให้เฟิร์นพี่เฟิร์น เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นมากินให้
อ่าน้อง ค่ะ
อ่ะขอบคุณคุณอะไรนะ
นิดาวันนะคะ
คุณนิดาวันขอบคุณมากๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยคุณ
นี่ค่ะ ค่ะคุณย่าก็จะเลี้ยงดูให้ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับน้องหมาน้อยนะคะ
ก็จะเลี้ยงเขาให้ดีเพราะว่าเขาน่าสงสารน่ะ วันนี้ไปจังหวัดเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่ตัวเดียวเลยปล่อยไว้ในบ้านหาจนขังไว้ในบ้าน
แอบมาอยู่ข้างนอกนะคะ
ออกมา เออเอะมาอุ้ยหายแล้ว พอดีเขาไปอยู่หลังบ้าน เอามาก็ได้
อืมค่ะ
ไอ้ซื้อไอ้ไก่ย่างมากินเอากินเอาอิ่มก็ นอนเฉย
ท้องป่องเลยนะคะกินเก่งมากเลยนะคะนี่
ท้องป่องดู เสื้อเขาแน่นแล้วนี่
จะโตกว่าน้องบราวนี่ของเราแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะนี่ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ นี่ดูหน้าตาเขานะคะ
วันก็อาบน้ำให้แล้ว
คุณย่าอาบน้ำให้แล้วนะคะ
วันนี้ยังไม่อาบหรอกมันหนาว เดี๋ยววันไหนกลางวันแดดๆก็จะอาบให้อีก
นี่ไปอยู่กับคุณย่านะ
ดูดูกินแล้วก็ยืด ยืดตัว
โอ้ดูดูท้องนะคะดูท้อง
หมัดก็ไม่มีเอาออกหมดแล้ว
จากที่ว่ามีซี่โครงนะคะวันนี้หายซี่โครงหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าไอ้เขาไม่มีขน เขาไม่มีขนมีมีมีหมัดมีเหากี่ตัวก็เอาเอาออกได้หมดเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีขน
วันนี้นี่ จากวันนั้นมานะคะมีแต่ซี่โครงนะคะวันนี้ท้องกลางเลยนะคะกินอิ่มนะคะ
ติดติดคนด้วย อยู่กับใครก็ได้ ไอเหมือนตัวนี้ได้หนิตัวนี้
อืม
ไม่ค่อยให้จับตัวนี้ อยู่กับใครก็ได้แต่อยู่กับเจ้าของจะนอน ยังไงก็ได้เลย
อืม
ดูอ่ะ บุญบุญของตัวเองแล้วนี่ บุญของตัวเองแล้วนี่
อ่าน้องนำโชคนะคะ
ที่ได้มาอยู่กับย่า
อืม
เป็นไรอยู่ท้าเรา
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะที่ส่งมาให้คุณย่านะคะ
คุณย่าขอขอบคุณมากๆเลย
คุณย่าก็จะเอาไป ซื้ออาหารเม็ดนะคะแล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ
ซื้ออาหารเม็ดแล้วก็ซื้อ ฉีดวัคซีนแล้วถ่ายพยาธิ
ค่ะ
ซื้อเสื้อตัวใหม่ให้อีก
ค่ะเพราะว่าเสื้อที่คุณแม่ซื้อมาให้รู้สึกจะตัวเล็กแล้วนะคะ
ตัวเล็กแล้ว
อ่าโตเร็วมากเลยนะคะสำหรับน้องหมาน้อยนะคะ ค่ะ
ซื้อนมให้กินด้วย
เขาบอกว่าถ้าซื้อนมเขาอยากให้คุณย่าซื้อนม
นมอะไรดี
นมจืดค่ะ
นม
ค่ะเขาไม่อยาก
ทุกวันก็กินนมจืดเลย
ค่ะเขาไม่อยากให้กินนมนมถั่วเหลือง
โอ้นมจืด
เขาจะเขาจะถ่ายท้องค่ะคุณย่า
แต่เขาไม่ค่อยกินนมอะไรเขาเขาจะกินแต่กับ
ค่ะ เขาชอบกินแต่กับ
ก็ไม่เป็นไรกับก็กินไม่เยอะหรอก
อ่าเพราะว่าเขายังตัวเล็กนะคะก็เลยยังกินไม่เยอะนะคะ
อืม ข้าวก็ไม่กินกินแต่กับช่างเขาก็กินอะไรกินได้เพราะว่าเขาไม่กินเยอะหรอก เขากินแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว
ค่ะ ค่ะเขายังตัวเล็กอยู่นะคะถ้าเขาตัวใหญ่ก็จะกินเยอะกว่านี้นะคะ
เขาตัวเล็กเนาะ อืมให้ตัวใหญ่ได้ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไรหรอก <laughs> พันเขาเล็ก เขาไม่กินจุเท่าไหร่หรอกกินจุได้ก็
น่าจะเท่าทาโร่หรือเปล่านะคะ
มันกินจุได้ก็ไม่หมดเท่าไหร่ว่าตัวเล็ก
อ่าวันนี้คุณย่าก็มีสมาชิกเพิ่มนะคะอีกหนึ่ง
โอ้นี่มีแต่เอา
ตัวนะคะ
อีกตัวก็อีกหนึ่งเออนี่ได้ตัวหนึ่งเออ
พอดีนะคะเป็นเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับคุณย่านะคะ
เออเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับคุณย่าอยู่คุณย่าไม่มีหลานหลานก็โตแล้วก็อยู่นี่เนาะ
อ่าคุณย่าไม่มีหลานนะคะ แล้วก็หลานๆก็ส่วนมากก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะคุณย่าก็อยู่ที่บ้านกับคุณปู่นะคะไม่มีเพื่อนนะคะ
ตื่นเช้ามาก็ต้องไปดูเขาก่อน กว่าจะได้มาเนาะ
อ่าก็จะมีน้องนำโชคนะคะเป็นเป็นเพื่อน
อย่างวันนี้ก็กำลังมา กำลังมาถึงนี่แหละวันนี้กำลังมา
ค่ะ
อยากมาตอนไหนคุณย่าก็มาคิดถึงหลานมาตอนไหนก็มา บางทีก็เช้าบางทีก็ค่ำๆเย็นๆมาเมื่อกี้แต่จะกลับอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวต้องเราต้องรอดูอีกนะคะ ต้องรอดูอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะน้องจะต้องตัวโตกว่านี้แน่เลยค่ะต้องอุดมสมบูรณ์กว่านี้นะคะ
เขาโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยแหละถ้าเขากินอาหารอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขากินแล้วเขาก็นอน
แต่เขาไม่ชอบให้ให้ขังนะคะเขาชอบเดินนะคะ
เขาไม่ชอบขังเขาอยู่ธรรมชาติเขาชอบเดิน ก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นจรจัดหรือไงก็ไม่รู้เขาเดินเขาชอบเดินชอบวิ่ง ถ้าขังเขาไว้เขาจะร้อง
ค่ะ เขาชอบเดินนะคะ
รู้แล้วรู้แล้วว่าเขาไม่ชอบขัง แต่เราจะขังเฉพาะเวลาเราไม่อยู่
อ่าเป็นกำลังใจนะคะ
อยู่บ้านมันไม่มีมันมันไม่มีตัวโตมันมันไม่มีหมาก็เลยปล่อยได้
อ่าที่บ้านที่บ้านคุณย่าไม่มีหมานะคะแต่ที่นี่หมาเยอะนะคะ
ถ้าอยู่นี่ไม่กล้าปล่อยหรอกหมาเยอะ ที่นี่หมาเยอะอาโบมันมามองหน้าอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ของคุณ ของอาเพิ่งนี่สามตัวนะคะของเราก็
สามนี่ เจ้าโบมันมามองหน้าอยู่เมื่อกี้
ของเรานี่ สี่ตัวนะคะแล้วก็ของลุงเลนอีกหนึ่งตัวนะคะ
หลายตัวมากเลย
อ่าหมาที่นี่เยอะนะคะ
ก็เลยไม่กล้าปล่อย
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ นี่เลี้ยงหมาน้อยนะคะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าหน่อยนะคะ
อ่าน้องฟิล์มบอกจะเลี้ยงได้ คุณย่าเลี้ยงได้นะคะ คุณย่าเลี้ยงได้ค่ะ
เลี้ยงได้เลี้ยงทำยังไงก็ได้หมดเลยย่าใครทำอะไรย่าก็ทำได้หมดเลย
อ่า คุณย่าเลี้ยงหมาน้อย
เลี้ยงหมาก็จะรักหมาแหละเลี้ยงช้างก็จะรักช้างเลี้ยงอะไรก็ย่าทำได้หมดแหละ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
จะยากอะไรเลี้ยงหมา
ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ว่าเดี๋ยวน้องจะโตแค่ไหนนะคะ
โอ้ได้วันที่เท่าไหร่นะ พวกเราได้มาวันที่เท่าไหร่
วันพุธค่ะคุณย่า
วันพุธวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้
ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามไหม ยี่สิบสี่
ค่ะน่าจะประมาณนั้นนะคะ
ยี่สิบสี่
เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ
กำลังได้สามสี่วัน
ว่าหนึ่งเดือนนะคะ น้องจะโตแค่ไหนนะคะ ค่ะ
แตกต่างกับวันนั้นเลย วันนั้นมองเห็นขี้ที่โครงหมดเลยวันนี้ไม่เห็นแล้ว
วันนี้วันนั้นมองเห็นซี่โครงนะคะ วันนี้หายหมดแล้ว
เห็นแล้ววันนี้เสื้อแน่นหมดแล้วดูซึแต่แต่แค่นี้ท้องใหญ่มากเลยนี่
ท้องใหญ่นะคะ กินอิ่มนะคะ
เรามามากลับมาจากจังหวัดเมื่อกี้เราก็ได้ไอ้
กินอิ่มนอนสบาย
ไก่ย่างมาเนาะ กินเอากินเอาอิ่ม
กินอิ่มนอนสบายเลยนะคะ
ทีนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เรา ได้เนื้อลูกชิ้นเขาไม่กินเขาอิ่ม ถ้ากินอิ่มแล้วเขาไม่กิน
ดูน้องนิ่งมากเลยนะคะ น้องไม่ดื้อเลยนะคะ ไม่ซนนะคะ อ่าหยอกกันกับ
เดี๋ยวมายอกันอีกแล้วไหน
น้องบราวนี่เมื่อกี้
ตอนนี้อยู่ไหน
ไหนน้องบราวนี่ไปไหนแล้ว พี่ฟิล์มพาไปแล้วนะคะ น้องบราวนี่ น้องบราวนี่นี่ซนมากเลยนะคะ อยู่ข้างในบ้านนี่ ขึ้นคนนู้นทีขึ้นคนนี้ทีนะคะ
เอ๊ะว่าไม่มีเห่าไปเห็นเรื่อยๆด้วยนี่
คุณย่าต้องไปโยด
มัน
เหาค่ะหายเกลี้ยงเลย
มันไม่ค่อยมี มองเห็นทุกตัวหมดแต่มันก็เห็นเรื่อยๆ ประโยชน์
ท้องน้องนะคะ ใหญ่มากเลย
อย่างนี้แหละเขาอยู่กับใครก็ได้
เขาเลี้ยงง่ายนะคะ
นี่ว่ะ
เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ค่ะ ฝากคุณย่าปิดคลิปให้เลยนะคะวันนี้
อ่าขอขอขอบคุณอัน เอฟ ซี ที่ใจดีที่มอบคะแนนให้น้องหมาวันนี้ คะแนนอันนี้ย่าก็จะเอาไปซื้ออาหารซื้อเสื้อซื้อยาถ่ายพยาธิแล้วก็ซื้อไอ ให้เขาฉีดวัคซีนให้เอาไว้ซื้ออาหารให้เขากินนมอะไร ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณย่าเลี้ยงหมา ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีทับไทยด้วยนะคะ
แล้วก็ได้บุญด้วยกันด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ